วันนี้ก็ มาพบกับหนูอีกแล้วอากาศไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ร้อน <laughs> ก็จะมี <laughs> วันนี้จะให้ดูรถโรงเรียน
เฮ้ยรอด้วยเนี่ยรีบไปไหนน้องแหม่มเดี๋ยวพี่รอพี่ก่อนเอามามีอะไรนี่มายืนคุย
ช้าๆ วันนี้เป็นอีซูซูค่ะรถอีซูซูเครื่องแปดสิบแปดแรง
เอามายืนคุยกันร่มๆก่อน ผิดเวลานิดนึงนะพี่ๆนะมันร้อนไปหมดเลยมามาร่มๆก่อนน้องแหม่มเดี๋ยว
เป็นลม
คุยกันนิดนึงก่อน นี่นะครับ รถอะไรน้องแหม่มมา
อันนี้รถอีซูซูเครื่องเครื่องแปดสิบแปดแรงค่ะเป็นรถห้างเกียร์สั้นใช่ค่ะ
NKR สี่ล้อ NKR สี่ล้อนะ
อ๋อเดี๋ยวอ่านลืมอ่าน
รถห้าง
รถห้างค่ะ
อ่าหัวปี๊บนะครับพี่ๆหัวปี๊บเกียร์สั้น ที่เขาเรียกกันอ่ะนะ อ่ะมาน้องแม่มางี้ ร้อนก็ต้องร้อนด้วยกันอ่ะ เออตาเตอหยีหมดแล้ว เอาแว่นมาดันเอาแว่นใสมาอีกพี่ๆดูทำเลย
<laughs>
นึกว่าจะเอาแว่นดำมาแล้วก็อ่ะ พี่ๆเดี๋ยวดูรอบคันนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่านะน้องแหม่ม
คะ
คุยกันราคาก่อนเลย ราคาก่อนเลยราคาขายเท่าไหร่คันนี้
คันนี้ คันนี้เอ่อสิบหนึ่งหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันค่ะ
อ่า
ราคาก็
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับพี่ๆคันนี้นะ NKR รถห้างนะหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทถ้าพี่ๆเห็นว่าราคาชอบใจดูต่อนะครับถ้าไม่ถูกใจ
ปิดเลย
ปิดเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับ
ปิดคลิป
ไม่ต้องฟังผมพูดแล้วถ้าเกิดมันราคาไม่ถูกใจก็ปิดไปก่อนนะครับอ่ะเห็นพี่ๆถามกันมาเยอะพวกอย่างเงี้ยหลังคาสองแถวเนี่ยผมพอดีผมไปซื้อได้คันนึงนะครับ ก็เลย เอามาถ่ายให้ดูนะครับเป็นรถห้างนะคันนี้คันที่แล้วเป็นรถประกอบนะครับคันนี้เป็นรถห้างนะครับคันส่งคันซี สวยนะครับ กระบงกระบะก็เนี่ยตามเนี่ยพี่ๆดูแล้วกัน
ตามสภาพอะ
แตกรายงานแล้ว
<laughs> แตกอะไรอ่ะ
เออพอได้อยู่พอได้อยู่ก็ รับนักเรียนได้อ่ะต่างวันอ่ะ
ยิ่งเก่ายิ่งเหนียวยิ่งเก่ายิ่งเหนียว
ใช่ตามรับนักเรียนได้อ่ะเนี่ย เอ เอส Fiber ด้วย นี่นะครับ เบาะครบนะคันนี้ นี่นะครับพร้อมใช้เลยไฟติดออดดัง สุดๆนะครับคันนี้
เปิดไปป้าหนูจะไปกดออดให้เขาดู
เอ็งเอาเพลงมาล่ะเต้นได้ครับเดี๋ยวเปิดเพลงให้เลย
<laughs>
อ่าเห็นไหม
เดี๋ยวนะ ได้ได้ยัง
เอ้ยได้ได้ได้เป็นไงพี่พี่สนั่นนะออดเออดังนะ ไม่ใช่ล้อเล่นนะพี่พี่ดังดังดัง
ถึงป้ายเห็นไหมออดดัง
อ่าออดเอิดดังนะครับ รถทั้งคันขายกันแค่ออดอันเดียวนี่แหละดูท่าแล้วนะครับ เครื่องดีครับซีดีนะครับ
<laughs>
ไม่ต้อง อ้าวไม่ติดไปแล้ว นี่นะครับ โอ้ติดทำไมเนี่ยยังไม่ถึงเวลาเลย นะพี่ ฟันเต็มหน้าหมด
อย่าเล่น
นี่นะครับ
ยังไม่ถึงบทเลย
อ่านี่นะครับ นี่เผาลอยนะครับรถห้างครับรถห้าง อ่าเดี๋ยวผมพาดูภายใน
กระบะอ่ะพี่ไม่ถามเหรอ
กระบะอ๋อยาวเหรอเออยาวเท่าไหร่น้องแหม่มพี่ก็ลืมแล้ว
คันนี้กระบะยาวสามเมตรยี่ค่ะ
ยาวสามเมตรยี่สิบกว้าง
ใช่กว้างเมตรแปดสิบค่ะ
อ่ากว้างเมตรแปดสิบมาตรฐานนะครับพี่ๆอ่ามาตรฐานนะครับ
มาตรฐาน
เดี๋ยวผมพาดูภายในนะ อ่าน้องแหม่มมา อ่าคันนี้ แน่นอนเลยพี่ๆพัดลมไม่เอาผมไม่ลดให้นะไม่เอาก็ต้องแถมไปนะครับ แต่แอร์มีนะแต่มันไม่เย็นมีระบบอยู่นะครับถ้าจำไม่ผิดแต่ถอดสายพานออกนะครับ ตีว่าแอร์ ไม่มีก่อนแล้วกันนะครับพี่ๆเอาไปทำเอาแล้วกันนะ นี่นะครับแผงข้าง นะครับ เกียร์สั้นนะครับเกียร์สั้นนี่ครับเกียร์สั้นนะเกียร์สั้นแท้นะปีเก้าสามแล้วตัวนี้ นะครับ แล้วก็ อ่านี่นี่นี่แม่แรงนี่ออดนะครับพี่ๆนี่ทีเด็ดเลย นี่ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลยนะครับ น้องแหม่มอื่นนะครับน้องแหม่มร้อนนะครับพี่ๆระวังจะพุ่งไปนู่นนะน้องแหม่มนะดูให้ดีนะ
สตาร์ทไหม สตาร์ทไหมคะสตาร์ทไหมคะ
อ่าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆฟังหน่อย เอายังเนี่ยลุ้นแย่แล้วอ่า
โอ้
เฮ้พี่ๆเครื่องดี
ชิ่งเดียวติด
ยกหัวได้ไหม อ่ามามามา ยกหัวหน่อยครับเดี๋ยวให้พี่ๆดู
ต้องปิดปะ
ราคานี้ ให้ดีโทรครับไวแน่นอนครับราคาแบบนี้ผม ผมว่าไวแน่นอนเอ้ยติดหัวดิไม่ยกหัวออกก่อนนะโอ้ตายแล้วครับ เละ เละหมดแล้วทีมงานผมนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดีเครื่องดีคัสซีดีนะครับ เครื่องดีคัสซีดี เครื่องดีคัสซีดีแล้วก็หลังโครงหลังคาเบาะพร้อมใช้ หัวเนี่ย ค่อนข้างบางเลยนะครับ น้องแหม่มเดินทำไรเนี่ยเกะกะหมดแล้ว
<laughs>
พูดก็ไม่พูด
หาที่หลบแดดคันนี้รู้สึกว่าพี่จะถนัดไงให้พี่พูด
อ๋อถนัดครับถ้ารถแสนกว่าบาทเนี่ยทางผมเลยพี่ๆรีวิวเกินห้าแสนแน่นอนเดี๋ยวดูคันนู้นนะคันนู้นถ่ายใหม่อีกรอบนึง
<laughs> โอ้โห
อ่านี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเครื่อง แปดสิบแปดแรงนะครับเครื่องแปดสิบแปดแรง นี่นะครับ สี่ เจ บี หนึ่ง นะครับ นี่ นี่นะครับเครื่องดีไม่ต้องกลัว ตอนซื้อเจ้าของเขาบอกว่า ผมไปซื้อที่นครปฐมมานะพี่ๆเขาบอกว่าถ้าพังตรงเนี้ยเขาให้สองหมื่นเลย ผมก็ขับพยายามให้มันพังดันรอดมาถึงเต็นท์ผมได้นะครับคันนี้ ผมพยายามให้มันพังแล้วนะผมได้กำไรเลยสองหมื่นไม่พังนะครับ เออเพราะผมถามเจ้าของเขาว่าเครื่องดีเปล่า เจ้าของเขาบอกถ้าพังตรงนี้ให้เลยสองหมื่น ไม่พังนะครับรอด ผมก็ไม่ได้ครับต้องมาขายพี่ๆต่อเนี่ยครับ นี่นะครับ NKR นะครับรถห้างนะ ก็หลักๆก็น่าจะมีแค่นี้ครับ ที่เหลือก็จะเป็น บันเทิงซะส่วนใหญ่นะครับ ไอ้สเปครถหมดแล้วครับหมดตั้งแต่สองนาทีแรกแล้ว อ่าเดี๋ยวผมหลบร่มนิดนึงไม่ไหวร้อนพี่ๆดับเลยดับเลยเอาหัวลงเลย อ่า คันนี้นะครับราคาเท่าไหร่นะน้องแหม่ม
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันค่ะ
อ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับพร้อมเอ้ยไม่ไม่พร้อมโอนนะ
พร้อมโอน ไม่ไม่พร้อมโอน โอนเอง
คันนี้ผมยกเลิกมเจ็ดเก้าให้นะครับ เอาไปแจ้งเข้าได้เลย
แล้วก็ โอเค
นะครับภาษีไม่ขาดนะภาษีอยู่ในรถเนี่ยไม่ขาดนะครับแต่ว่าผมจำเป็นต้องยกเลิกออกนะเพราะว่าเป็นอ่าประกอบการสองแถวนะน้องแหม่มนะคันนี้อ่า
ใช่ค่ะ
ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับไฟเฟยหลังคาติดด้วยนะพี่ๆเห็นว่าเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูจริงๆรถใช้ได้นะครับถ้าไปรับนักเรียนนี่ผมว่าได้หลายคนนะ
ประมาณยี่สิบได้นะยี่สิบสามสิบได้นะ
แต่สามสิบคนสบายนะน้องแหม่มนะ
ได้ได้ค่ะ
เออเนี่ยน้องแหม่มก็ชอบมาก่อนเขาเต้นหลังสองแถวประจำนะ นี่ครับ อ่า ก็คร่าวๆก็มีเท่านี้นะครับพี่ๆปีเก้าสามเกียร์สั้น
ค่ะ ปีเก้าสามเกียร์สั้นรถห้าง
อ่ารถห้าง ก็ไม่มีอะไรฝากเพจหน่อยน้องแหม่มมา งานถนัด
อ๋อเดี๋ยวฝาก
โอ้คนหลังนี่เกะกะมั้ง
หืม ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเติมออโต้คาร์ด้วยนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube รถบรรทุกสี่ล้อสวยๆค่ะ
อ่าครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอ่าก็คลิปนี้ก็
มีเท่านี้แหละให้ฝากดิ ค่ะ
ผมลาเท่านี้ก่อนนะพี่ๆร้อนมากเลยครับร้อนมากเลย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ